สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นต่างๆที่น่าสนใจนะครับในวันนี้ก็มีหลากหลายประเด็นครับคุณผู้ฟังครับ APEC หรือว่า Asia Pacific Economic Cooperation นะครับเป็นเวทีการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่มีความสำคัญระดับโลกนะครับมีเป้าหมายหลักเพื่อส่งเสริมการเปิดเสรีการค้าการลงทุนความร่วมมือในด้านมิติสังคมและก็การพัฒนาด้านอื่นๆนะครับซึ่งในปีคริสตศักราช 2022 ก็คือในปีนี้ครับประเทศไทยของเราเองเนี่ยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุม APEC ตลอดทั้งปีนะครับรวมถึงการประชุมสุดยอดผู้นำ APEC ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 แล้วก็ 19 พฤศจิกายนนี้ด้วยครับในวาระสำคัญเช่นนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับเราคนไทยทุกคนเนี่ยในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนะครับผู้ที่เดินทางมาในส่วนของการประชุมรวมไปถึงในส่วนของคณะนะครับของผู้ที่เข้ามาร่วมการประชุมรวมไปถึงสื่อมวลชนทั่วโลกนะครับที่เข้ามาทำข่าวกันด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับคำถามที่ว่า APEC คืออะไรครับ APEC คือความร่วมมือของ 21 เขตเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับซึ่งปี 2022 นะครับก็คือปีนี้ที่ประเทศไทยนั้นได้รับเกียรติให้เป็นประธานและเจ้าภาพการประชุมสุดยอดผู้นำ APEC และการประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องตลอดทั้งปีเนี่ยก็เรียกว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับและก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของระบบเศรษฐกิจโลกนะครับทำไมถึงบอกเช่นนั้นครับคุณผู้ฟังครับซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับในส่วนของบทวิเคราะห์ของรองศาสตราจารย์ดร.ปิติศรีแสงนามนะครับอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับก็บอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมี2เหตุผลด้วยกันนะครับเหตุผลส่วนแรกเนี่ยก็คือ APEC 2022 Thailand คือความร่วมมือของ 21 เขตเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกประชากรของทั้ง 21 เขตเศรษฐกิจเนี่ยรวมกันครอบคลุมประชากรมากกว่า 3,000 ล้านคนหรือคิดเป็นร้อยละ 38 ของประชากรของทั้งโลกนะครับและนี่ก็คือกลุ่มประชากรที่มีความน่าสนใจมากที่สุดนะครับเพราะว่าตลอด 3 ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยกำลังซื้อของประชากรกลุ่มนี้ขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับพิจารณาได้นะครับจากสัดส่วนของประชากรของ 21 เขตเศรษฐกิจที่ดำเนินชีวิตอยู่ใต้เส้นขีดความยากจนที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับจากที่มีสัดส่วนของคนจนเนี่ยสูงถึงร้อยละ 41.7 ของประชากรในปี 1990 นะครับปัจจุบันตัวเลขนี้เนี่ยลดต่ำลงเหลือเพียง 1.8% หรือว่าร้อยละ 1.8 นะครับของประชากร APEC เท่านั้นที่ยังอยู่ในสถานะที่เรียกว่ายากจนนะครับและ APEC 2022 Thailand เนี่ยนะครับจึงเป็นตลาดขนาดใหญ่ที่มีขนาดเศรษฐกิจเนี่ยรวมกันราว 2 ใน 3 ของมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของโลกนะครับหรือว่า GDP โลกนั่นเองหรือคิดเป็นตัวเงินกว่า 50 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับและมูลค่าการค้าระหว่าง 21 เขตเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังเทียบเท่ากับครึ่งหนึ่งของมูลค่าการค้าระหว่างประเทศของทั้งโลกอีกด้วยนะครับตลอดช่วงเวลากว่า 3 ทศวรรษที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่ปี 1990 ถึงปี 2020 เนี่ยนะครับมูลค่าการลงทุนระหว่างประเทศภายในกลุ่มสมาชิก APEC เพิ่มขึ้นจากร้อยละ 45.2 เป็นร้อยละ 17.9 นั่นก็หมายความว่า 21 เขตเศรษฐกิจนี้เนี่ยก็คือผู้ลงทุนรายสำคัญที่ต่างก็ลงทุนนะครับภายในกลุ่ม เอเปก ด้วยกันเอง ซึ่งการลงทุนที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นผลมาจากการที่ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอย่าง เอเปก เนี่ยที่เน้นสร้างความร่วมมือในการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกทางการค้านะครับหรือว่า Trade Facilitation นะครับอาทิการลดละเลิกมาตรการทางการค้าที่ไม่ใช่มาตรการทางภาษีการสร้างความร่วมมือเพื่อให้พิธีการทางศุลกากรมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นลดความซับซ้อนลงนะครับหรือว่าการอำนวยความสะดวกให้นักธุรกิจ เอเปก ได้ทำให้ดัชนีความยากง่ายในการทำธุรกิจหรือว่า Ease of Doing Business เนี่ยนะฮะเฉลี่ยของทั้งกลุ่มเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นกว่าร้อยละ 11.3 นะครับสำหรับ เอเปก นั้นก็คือการประชุมที่ครอบคลุมเกือบทุกมิติในทางความร่วมมือนะครับทางเศรษฐกิจนั่นเองในภาพรวมแล้วคุณผู้ฟังครับการประชุม เอเปก เนี่ยมีขอบเขตสาระของการประชุมครอบคลุมเกือบจะทุกมิติในทางความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะครับโดยอาจจะจำแนกออกได้เป็น 5 กลุ่มนะครับได้แก่ 1 การอำนวยความสะดวกทางการค้าการลงทุนและการดำเนินธุรกิจ 2 คือการบูรณาการระบบเศรษฐกิจและความเชื่อมโยงในมิติต่างๆนะครับ 3 การพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยที่ทุกภาคส่วนเนี่ยได้รับประโยชน์ร่วมกันนะครับหรือว่า inclusive 4 ก็คือการสร้างความร่วมมือเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศและ 5 ครับการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลและก็การสร้างนวัตกรรมนะครับสำหรับการประชุม เอเปก เนี่ยก็ส่งผลดีทันทีแล้วครับต่อเศรษฐกิจในประเทศไทยนอกจากผลการประชุมที่จะเป็นประโยชน์ในระยะยาวในการสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจในกรอบที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับผลที่ได้จากการประชุม เอเปก เนี่ยที่เกิดขึ้นทันทีเลยโดยไม่ต้องรอการประชุมสุดยอดผู้นำนั่นก็คือตลอดทั้งปีเนี่ยก็มีคณะของ 21 เขตเศรษฐกิจ เอเปก ในทุกระดับนะครับที่เรียกว่ามาประชุมกันรวมแล้วเนี่ยนะครับกว่า 14 คลัสเตอร์ตั้งแต่เจ้าหน้าที่จนถึงรัฐมนตรีและก็ผู้นำของประเทศนะครับรวมทั้งกองทัพสื่อมวลชนก็ได้เดินทางเข้ามาในประเทศเข้าทางการประชุมก็ดีนะครับหรือว่าเข้ามาใช้บริการต่างๆทั้งอาหารโรงแรมการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมของที่ระลึกภาคขนส่งภาคบริการแล้วก็ภาคการผลิตของประเทศไทยของเราเองเนี่ยก็ได้รับผลประโยชน์ไปแล้วนะครับลองนึกภาพนะครับว่าแต่ละประเทศที่เข้ามาประชุมเนี่ยมีคณะทำงานตั้งแต่10ท่านจนถึงระดับผู้นำที่มีคณะทำงานเนี่ยหลากหลายร้อยร่วมกับกองทัพนักข่าวอีกนับพันเนี่ยนะครับทั้งหมดก็คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นและก็ช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจในประเทศเนี่ยนะครับเกิดการขยายตัวและก็ยังถือเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ประเทศไทยในเวทีโลกได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะต้องอย่าลืมนะครับว่าโรงแรมทุกโรงแรมนะครับอาหารทุกมื้อของที่ระลึกทุกชิ้นภาคบริการเสริมที่เกี่ยวเนื่องกับการประชุมเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือและก็ความตั้งใจอย่างดีที่สุดของชาวไทยที่จะนำเสนอต่อสายตาชาวโลกนะครับสำหรับ เอเปก 2022 ครับซึ่งก็เป็นการประชุมแบบพบปะเจอตัวครั้งแรกในรอบหลายปีนะครับเหตุผลส่วนที่2นะครับที่ยิ่ง เรียกว่าขับให้ความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่สำคัญนี้เนี่ยมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยิ่งทำให้ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งด้วยก็คือเนื่องจากว่าตลอดระยะเวลา4ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการประชุมเอเปกมักจะเกิดอุปสรรคขึ้นเสมอๆนะครับเริ่มตั้งแต่สหรัฐอเมริกาเริ่มต้นประกาศสงครามการค้ากับ15ประเทศที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยขาดดุลการค้าด้วยโดยเฉพาะประเทศจีนนะครับซึ่งสงครามการค้าในครั้งนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2018 นะครับทำให้การประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกที่ควรจะต้องหารือกันเพื่อสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่สามารถบรรลุผลการประชุมร่วมกันแล้วก็ออกแถลงการร่วมกันได้นะครับในปี 2018 นะครับที่ประเทศปาปัวนิวกินีเป็นเจ้าภาพต่อเนื่องด้วยปี 2019 นะครับที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองขึ้นในประเทศเจ้าภาพการประชุมนั่นก็คือประเทศชิลีนะครับทำให้ในปี 2019 เนี่ยไม่มีการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับหลายท่านก็ทราบกันอยู่แล้วว่าทั่วโลกนะครับเผชิญกับวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับทำให้ปี 2020 และ 2021 เนี่ยการประชุมเอเปกไม่สามารถเกิดขึ้นได้แบบพบหน้าในที่ประชุมหากแต่ต้องใช้ระบบการประชุมทางไกลนะครับหรือว่าทางออนไลน์นั่นเองซึ่งถึงแม้จะสามารถบรรลุเป้าหมายนะครับสามารถออกวิสัยทัศน์ปุตราจายา 2040 แล้วก็แผนปฏิบัติการอัลทิรัวนะครับได้แต่สิ่งที่ทั่วโลกจับตามองมากกว่าการประชุมใน Plenary Session นั่นก็คือ Sideline Meetings นะครับที่ผู้นำเนี่ยจะได้พบปะกันเป็นกลุ่มย่อยๆเพื่อสร้างความร่วมมือความสัมพันธ์ที่เป็นพิเศษมากกว่าการประชุมหลักนะครับรวมทั้งการพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนกันระหว่างผู้นำกับผู้นำระหว่างผู้นำประเทศกับผู้บริหารระดับสูงของภาคธุรกิจแลกเปลี่ยนกันระหว่างผู้นำกับผู้นำแล้วก็รวมไปถึงระหว่างผู้นำประเทศเนี่ยกับผู้บริหารระดับสูงของภาคธุรกิจปรากฏการณ์เหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ได้เกิดขึ้นอย่างน้อยก็3ปีแล้วเนี่ยนะครับดังนั้นการประชุมที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปี 2022 แล้วก็การประชุมสุดยอดผู้นำที่เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยจึงเป็นการประชุมแบบพบปะถกแถลงเสวนาแบบเจอตัวเป็นๆเนี่ยครั้งแรกในรอบหลายๆปีคุณผู้ฟังท่ามกลางระเบียบโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงนะครับทั่วทั้งโลกกำลังต้องการความร่วมมือทางเศรษฐกิจยิ่งกว่าที่เคยเป็นมาเพื่อฟื้นฟูห่วงโซ่มูลค่าระดับนานาชาติหลังการระบาดของโควิด -19 นะครับท่ามกลางปัญหาวิกฤตการณ์อาหารวิกฤตการณ์พลังงานสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีและความพยายามของบางชาติที่ต้องการใช้เครื่องมือทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นอาวุธในการกดดันประหัตประหารบางเขตเศรษฐกิจนะครับ สำหรับเอเปกนี่ก็คือการประชุมที่เกิดขึ้นในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยนะครับกำลังต้องการความร่วมมือทางเศรษฐกิจในระดับสูงสุดนะครับซึ่งสถานการณ์ที่ได้บอกกล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังทำให้โลกเนี่ยต้องการความร่วมมือทางเศรษฐกิจในระดับสูงที่สุดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับประเทศไทยนะครับในฐานะเจ้าภาพในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการจัดการวาระการประชุมแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆอย่างเพียบพร้อมมาตั้งแต่2ปีก่อนหน้านะครับเพื่อให้การประชุมครั้งสำคัญนี้เนี่ยบรรลุผลดังที่ทุกคนต้องการนั่นคือความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่มีความรับผิดชอบนะครับเพื่อให้เศรษฐกิจของทั้ง 21 เขตและก็ของทั้งโลกเนี่ยพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น สร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจอย่างรับผิดชอบ สร้างสรรค์และยั่งยืนนะครับโดยมีการเตรียมการผลักดันเป้าหมายกรุงเทพหรือว่า Bangkok Goals เนี่ยนะครับอันประกอบไปด้วย 4 เป้าหมายด้วยกันครับก็คือ 1. ร่วมกันสร้างระบบการค้าการลงทุนที่ยั่งยืนหรือว่า Sustainable Trade and Investment 2 ก็คือร่วมกันบริหารจัดการทรัพยากรและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยั่งยืนนะครับ 3 ครับร่วมกันในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อบรรลุเป้าหมายการเป็นเขตเศรษฐกิจผู้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์นะครับและ 4 ก็คือร่วมกันบริหารจัดการของเสียและขยะอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าสำหรับทุกภาคส่วนที่เรียกว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับตั้งแต่ระดับนิสิตนักศึกษาที่มาช่วยงานคนไทยทุกคนที่ร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าหน้าที่และก็พนักงานในระดับต่างๆภาคเอกชนภาคประชาชนไปกระทั่งจนถึงคณะทำงานเจ้าที่ระดับสูงรัฐมนตรีแล้วก็ผู้นำเขตเศรษฐกิจทุกคนเนี่ยก็เรียกว่าจะได้รับการยกย่องนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้ประเทศไทยและก็เขตเศรษฐกิจของทั้งโลกเนี่ยอยู่ในสถานะที่ดีขึ้นแล้วก็ยั่งยืนขึ้นนะครับก็เป็นความสำคัญนะครับคุณผู้ฟังของการประชุมในส่วนของการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกนะครับที่ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับก็เป็นเจ้าภาพนะครับในช่วงเวลานี้ด้วยเหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายนะครับกระทรวงวัฒนธรรมร่วมมือกับกรมประชาสัมพันธ์นะครับในการประชาสัมพันธ์งานด้านศาสนาและก็ศิลปวัฒนธรรมชาตินะครับโดยทางด้านของนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประธานในการหารือนะครับการดำเนินงานร่วมกันระหว่างกระทรวงวัฒนธรรมและก็กรมประชาสัมพันธ์ซึ่งทางด้านของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็บอกว่าจากการที่กระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้ปรับภารกิจสู่การเป็นกระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจเพื่อยกระดับและก็ขีดความสามารถในการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของรัฐบาลเพื่อสร้างรายได้เข้าประเทศนะครับอีกทั้งเพื่อก้าวสู่พื้นที่ทางวัฒนธรรมใหม่ๆปี 2566 นะครับกระทรวงวัฒนธรรมก็มีนโยบายส่งเสริมนวัตกรรมทางศาสนาการบูรณาการข้ามศาสตร์นะครับ digital content online platform รวมทั้งการร่วมมือกับภาคเอกชนเครือข่ายสื่อมวลชนด้านศิลปวัฒนธรรมต่างประเทศสร้างภาคี Friend of Thailand นะครับก็ได้ร่วมมือกับกรมประชาสัมพันธ์ในการประชาสัมพันธ์งานผ่านสื่อในสังกัดที่เรียกว่ามีเครือข่ายทั่วประเทศนะครับร่วมเผยแพร่ข้อมูลสู่ประชาชนอย่างทั่วถึงทั้งโครงการและก็กิจกรรมการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติรวมถึงการส่งเสริมนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทยนะครับการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์พัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมการยกระดับงานภาพยนตร์และวิดีทัศน์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ประเทศเนี่ยผ่านสื่อบันเทิงที่จะสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจการส่งเสริมเยาวชนและก็ศิลปินทุกสาขาได้พัฒนาศักยภาพนะครับมีรายได้จากการจ้างงานซึ่งในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมเองก็ได้มอบหมายให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัดและฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกรมต่างๆในสังกัดของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับบูรณาการความร่วมมือประสานการทำงานกับเครือข่ายสื่อในสังกัดของกรมประชาสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดนะครับในด้านการเผยแพร่ข่าวสารการขับเคลื่อนงานของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับอย่างเช่นข้อมูลด้านผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมหรือว่า CPOT การพัฒนาศูนย์ข้อมูลกลางทางวัฒนธรรมชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ชุมชนยนต์วิถีนะครับที่สามารถเชื่อมโยง กับชุมชนในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม การรณรงค์สร้างจิตสำนึกปลูกฝังค่านิยมความเป็นไทยของประชาชนทุกกลุ่มวัยนะครับ พร้อมทั้งสนับสนุนให้บุคลากรในด้านการประชาสัมพันธ์ทั้งส่วนกลางและก็ภูมิภาคเนี่ยได้รับการอบรมหลักสูตรการประชาสัมพันธ์การเผยแพร่กิจกรรมไปสู่ประชาชนในแง่มุมต่างๆ ที่ทางกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยจะมีส่วนช่วยในการพัฒนาร่วมกันอีกด้วยนะครับ ซึ่งในส่วนของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยก็บอกว่าทั้ง2หน่วยงานนะครับจะขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์งานเทิดทูนสถาบันหลักของชาตินะครับ ประกอบด้วยการเผยแพร่พระราชกรณียกิจ การสืบสานแนวพระราชดำริด้านต่างๆนะครับ กิจกรรมด้านศาสนาและศิลปวัฒนธรรมของชาติที่แสดงถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติ ตลอดจนวิถีชีวิตของคนไทยนะครับที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตตลอดจนกิจกรรมระดับชาติและนานาชาตินะครับที่กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยดำเนินการผ่านสื่อช่องทางของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ อาทิการเป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมศิลปะนานาชาติหรือว่า Thailand Biennale เชียงราย 2023 ที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับ โดยมีศิลปินทั้งไทยและนานาประเทศเนี่ยเข้าร่วมนะครับ ที่จะเป็นการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่ที่จะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวทั้งในระดับท้องถิ่นและในระดับชาติได้อย่างมากมายนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วแหละครับ ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนครั้งที่ 34 และการประชุมสมัชชาสมาพันธ์ครั้งที่ 21 มีผู้เข้าร่วมการประชุมจากประเทศภาคีสมาชิกสมาพันธ์ทหารผ่านศึกอาเซียนจำนวน 10 ประเทศ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 พฤศจิกายน 2565 ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ แอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว กรุงเทพมหานคร